เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายเราวันนี้เราก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Disney Plus Hotstar กันอีกแล้วนะครับผม อย่างที่เราทราบกันดีว่าข่าวล่าสุดณตอนนี้นะครับผมบอกว่าณตอนนี้เลยนะ เรื่องเกี่ยวกับ Snow White นั่นเองนะครับผม ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าต้นฉบับของการ์ตูนในปี 1937 เกี่ยวกับความรักของ เจ้าหญิง Snow White นะครับผมกับเจ้าชายที่ เรียกได้ว่า นะครับผม เป็นพวก stalker คอยสะกดรอยตามผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งในหนังฉบับใหม่จะไม่มีอะไรแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับผม พร้อมทั้งยังเล่นมุกติดตลกด้วยการแซวแบบ ฉากของเจ้าชายชาร์มิง อาจจะไม่ปรากฏในภาพยนตร์ฉบับ live action ของ Snow White ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมพีทเอง วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Snow White ที่กำลังเป็นไวรัลกันอยู่ณตอนนี้นะครับผมนะ วันนี้เราก็มาเล่า พูดเรื่องเกี่ยวกับข่าวล่าสุดสรุปเลยง่ายๆเลยครับผมในความคิดของผมนะเกี่ยวกับ Snow White Live Action นะครับผมรวมไปถึงเหล่าเจ้าหญิงทั้งหลายที่เราเคยดูและผ่านตากันมามากมายเลยนะครับผม ก็คือล่าสุดนี้ดิสนีย์กำลังมีวางแผนจะถ่ายทำหนังเกี่ยวกับ Snow White แบบ Live Action และต้องบอกไว้ก่อนว่า Snow White ในประวัติศาสตร์ของดิสนีย์นั้น Snow White น่าจะเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่ได้รางวัลออสการ์ที่ดีเยี่ยมที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ที่มีการเคลื่อนไหวสีเสียง และทำนองเพลงทั้งหลายเหล่านี้ ได้ทำให้เป็นที่ประจักษ์ของทั่วทุกมุมโลกได้รู้จักกับ การ์ตูนแอนิเมชันนะครับผม แต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าดิสนีย์กำลังทำให้เหล่าตัวละครหลังๆที่เป็นแบบ live action มานี้เริ่มถดถอยในความน่าเชื่อถือและการที่จะมาดูอะไรเกี่ยวกับดิสนีย์และทำให้แฟนคลับส่วนใหญ่นั้นเริ่มไม่พอใจนะครับผม ต้องกล่าวก่อนไว้ว่า โปรเจกต์เนี้ยประจวบกับ บทนักแสดงอย่างราเชล เซเกอร์นะครับผมถ้าออกเสียงชื่อนักแสดงคนนี้ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งเป็นนักแสดงสาว เชื้อสายลาตินอเมริกันนะครับผมซึ่งสโนไวท์กูไม่ใช่คนลาติน นะครับผมมึงเข้าใจความหมายใช่ไหม คือสโนไวท์อ่ะน่าจะเป็นคนยุโรปไม่ใช่คนลาติน get ไหม ในการ์ตูนอ่ะแม่งผิวโคตรขาวเลย ผิวโคตรจะขาวแม่งยุโรปชัวร์ แต่แม่งบอกว่าเป็นเอานักแสดงชาวลาตินอเมริกันมามึงทำเหมือน Little Mermaid อีกแยะ <laughs> นะโอ้กู กุมขมับเลยอ่ะซึ่งตัวละครในตำนานที่ซึ่งถูกฉายเป็นการ์ตูนอ่ะเรื่องแรกอย่าง Snow White แบบแอนิเมชันนะครับผมของดิสนีย์ ได้มาอยู่ในแบบ live action อ่ะในรูปแบบที่มันไม่ควรจะเป็นอ่ะคุณคิดไหมคือแบบ Snow White มันเป็นยุโรปแล้วอยู่ดีๆมึงก็มาเปลี่ยนให้เป็นคนชาวลาตินอเมริกันมึง woke อ่ะมึงจะ woke อะไรเยอะแยะกูมีปัญหากับ <laughs> เหมือนผู้ต้องเรียกว่าไงนะดูเหมือนว่าผู้บริหารของดิสนีย์และรวมไปถึงผู้กำกับทั้งหลายอ่ะมันจะไม่สนใจกับเรื่องต้นฉบับเลยสักนิดคือเหมือนประมาณว่าต้นฉบับก็ต้นฉบับสิวะเราก็จะปรับแก้ใหม่ให้มันดียิ่งขึ้นดีก็เหี้ยละครับแม่งเลวร้ายกว่าเดิมอีกนะครับผมซึ่งโดยเฉพาะแล้วบทของ Snow White อ่ะซึ่งตามชื่อแล้วแปลเป็น ไทยตรงตัวเลยก็คือหิมะสีขาวนะครับผมและตามท้องเรื่องเดิมก็คือได้มีการบรรยายสีผิวของตัวละครนี้ว่ามีผิวขาวดุจหิมะนะครับผม Snow White มันก็ตรงตัวอยู่แล้วไหมวะชื่อ Snow White หมายความว่าลักษณะของตัวละครเนี่ยจะต้องเป็นคนผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยผิวขาวแบบมึงไม่ลาตินอ่ะเข้าใจความหมายใช่ไหมครับทุกคน แต่นักแสดงที่มารับบทกลับตรงกันข้ามโคตรเลย หน้ามือเป็นหลังตีนนะคนเข้าใจใช่ไหม ซึ่งตัวนักแสดงสาวอ่ะได้ให้สัมภาษณ์ประมาณว่า เท่าที่ผม ไปอ่านมานะเท่าที่จำได้ก็คือรู้สึกกลัวการ์ตูนต้นฉบับค่ะ และไม่เคย เขาเรียกว่าไงนะ และ เขาเรียกว่าไม่เคยหยิบมาดู อีกทั้งยังเคยไปนั่งเครื่องเล่นใน Disney World ที่มีชื่อว่า Snow White ด้วยนะเหมือนพี่แกพูดอย่างนี้นะซึ่งฟังจาก ชื่อแล้ว ชื่อเครื่องเล่นนะ ที่ตัวนักแสดงบอกก็คือเหมือนจะชอบมากๆเลยเครื่องเล่นเนี้ยกระทั่งได้โอกาสรับบทเรื่องนี้อีกด้วยซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้แม่เจ้า กูชอบ Snow White แล้วกูก็มารับบท Snow White เนี่ยนะแต่ถ้าคิดณเวลานี้นะผมในสถานการณ์นี้นะ woke ของดิสนีย์แม่งกำลังเป็นที่แพร่ระบาดชิบหายเลยซึ่ง เรียกว่าไงนะมันเป็นฝันร้ายของแฟนคลับทั้งหลายเลยนะครับผมนั่นก็คือกูด้วยแล้วครับฝันร้ายชิบหายเลยมึงกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย คือแบบโอ้แม่เจ้ากูหัวจะปวดโอ้ยซึ่งมันกลายเป็นกระแสที่แบบฮือฮา ของดิสนีย์ที่แบบว่ากำลังทำให้พวกกูแบบยุค 90 ของกูแบบโอ้แม่เจ้ามึงเอาใครมาเล่นเนี่ยมึงไม่ดูเลยว่าตัวละครแบบ live action กับต้นฉบับในแอนิเมชันอ่ะแม่งไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำ <sighs> ซึ่ง Snow White อ่ะมันควรน่าจะเป็นฝรั่งผิวขาวรวมถึง หมายถึง เรียกว่ายังไงดีวะกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเอาเป็นว่าเรามาเข้าถึงตรงส่วนของ ผลงานของดิสนีย์ที่เคยทำมาแล้วกันเนาะผมไม่อยากจะพูดแล้วมันคือโอ้โหหัวกูจะปวด คือสโนไวท์อ่ะมันควรจะเป็นคนยุโรปผิวขาวแล้วก็มารับบท นักแสดงยุโรปผิวขาวแม่งมีมันพันกว่าคนอ่ะแต่มึงไม่เลือกสักคนอ่ะแล้วมึงไปเลือกลาตินซะงั้นอ่ะไม่ทราบว่ามึงกำลังเอาใจกับคนในอเมริกาทางใต้หรือเปล่าครับฮะ มึงแม่งไม่ได้ดูตามเนื้อผ้าเลยอ่ะ นางเอก live action ใน หนังของดิสนีย์ที่เป็นแบบ เจ้าหญิงที่เรารู้จักและเราเคยเห็นมากันแล้วนะครับผม ยกตัวอย่างเลยก็คือBeauty and the Beast Beauty and the Beast ในปี2017ผมจำได้อยู่ในหนังเรื่องแบบ Live Action นะ Hermione จาก Harry Potter มาเป็น โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะครับผมถือว่าดีเยี่ยมอันนี้เยี่ยมอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากยกนิ้วให้เลยว่าดีเยี่ยมโคตรๆนะครับผมซึ่งผมยกนิ้วให้ผ่านเลยนะครับผมโดยเอมม่าวัตสันที่มารับบทเป็น Beauty นะครับผมหรือโฉมงามนั่นเองนะครับผมในเรื่อง Beauty and the Beast ถือว่าประสบความสำเร็จและก็เป็นกระแสที่ดีด้วยนะครับผมอันเนี้ยกระแสดีอยู่ละ แล้วก็มาถึงเจ้าหญิงออโรรานะครับผมในเรื่อง Maleficent นะครับผมถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เรื่อง เจ้าหญิงนิทราชื่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้แต่ชื่อภาษาไทยก็คือเจ้าหญิงนิทรานั่นแหละนะในเรื่องแอนิเมชันเจ้าหญิงนิทรานะครับผมแต่มันเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวร้ายนั่นก็คือ Maleficent นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าเจ้าหญิงตามเห็นรูปลักษณ์แล้วก็คือแบบโอเคมันเจ้าหญิงอาจจะไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสมากแต่ก็ถือว่าผ่านหลักเกณฑ์ก็คือเป็นหนังที่ดีในแบบ live action ของเจ้าหญิงนิทราที่เล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวร้ายนั่นก็คือ Maleficent ถือว่าผ่านอยู่โอเค แล้วก็ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าก็ดีครับซินเดอเรลล่านี่คือที่ได้รับคนที่มารับบทเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าก็คือลิลลี่ เจมส์ ใช่ไหมไม่รู้ดิ <laughs> ขออภัยด้วยลิลลี่เจมส์นะครับผมซินเดอเรลล่าในปี 2015 นะครับผม ถือว่าดีอยู่ดีอยู่ยังดีอยู่ซินเดอเรลล่านะครับผมซินเดอเรลล่านี่คือแบบ โอ้ใช่เลยเจ้าหญิงคนนี้ใช่เลยผมบลอนด์แล้วก็เสื้อ รูปลักษณ์ สัดส่วนดีหมดดีหมดเลยถูกต้องหมด <laughs> ถูกต้องหมดเลยนะและอยู่ยุโรปด้วยโอเคยังเป็นคนยุโรปอยู่โอเคโอเค ต่อมาก็คือในเรื่องของอาลาดินนะครับผมเนื้อเรื่อง ไม่ค่อยดี นะครับผม ไม่ค่อยไม่เห็นนกแก้วที่แบบว่า ไม่เห็นนกแก้วที่ปากมาก เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วนะครับผมก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าอลาดินนี้ก็คือแบบว่ายังได้อยู่นะสำหรับจัสมินของเรานะครับผม นาโอมิสกอตใช่เปล่า ใช่เปล่าว่ากูอ่านชื่อถูกเปล่าถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคือคนที่รับบทเป็นเจ้าหญิงจัสมินก็ถือว่าดีอยู่ยังดีอยู่ยังถือว่าดีอยู่ยกนิ้วให้อยู่ก็คือแบบว่า ตรงคอนเซปต์อยู่ยังตรงคอนเซปต์อยู่ก็คือแบบเป็น หญิงชาว ตะวันออกกลางก็ถือว่าตรงคอนเซปต์อยู่นะยังตรงคอนเซปต์อยู่ก็ถือว่าดีอยู่ยังถือว่าดีอยู่แล้วก็ Alice in the Wonderland อันนี้ก็เหมือนกัน ก็อยู่ด้วย Alice Wonderland ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เล่าช่วงวัยเด็กนะครับผมแต่มันเป็นการสานต่อจากช่วงวัยเด็กในแอนิเมชันมาสู่วัยรุ่นวัยที่โตแล้วอ่ะวัยที่โตแล้ววัยที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผม Alice in the Wonderland นะครับผมในปี 2010 กับ 2017 16 16 นั่นแหละถือว่ายังผ่านอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะมีเสียงวิจารณ์ว่าเอ้ยไม่ดูดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่า คนที่มารับบทเป็นอลิสในAlice in the Wonderland ยังถือว่าดีอยู่ยังผ่านหลักเกณฑ์อยู่ที่กล่าวมานี่ยังดูดีอยู่เลยนะครับ <laughs> ยังดูดีอยู่นะครับผมต่อมาก็ มีใครอีกนะมู่หลาน มู่หลาน ไวรัลจัดจัด <laughs> มู่หลานนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่มีมูชูแต่กูก็ยังเห็นว่ามันก็ยัง รักษาคอนเซปต์อยู่นะครับผมก็คือเป็นผู้หญิงนั่นแหละ เอเชียด้วยโอเคตรงคอนเซปต์ยังถือว่าตรงปกอยู่แต่ไม่ตรงอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อะไรนะผู้กองกูอะ <laughs> แม่งแยกส่วนเป็นสองส่วนได้อะ <laughs> ผู้กองพระเอกกูแม่งหลายคนไหนเหี้ยบอกเลยอะคือแบบ ผู้กองในมู่หลานกูแบบมันไม่ได้ตรงคอนเซปต์ในเหมือนแอนิเมชันนะครับผมก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังถือยังยอมรับได้แต่ที่ไม่ยอมรับก็คือมึงเปลี่ยนหงส์อ่ะให้เป็นมังกรอ่ะกูก็แบบว่า oh my god มูชูตัวปั่นกูไม่อยู่แล้วอ่ะ <laughs> กูแบบเฮ้ยถ้ามีมูชูนะผมบอกได้เลยว่า มันอะมู่หลานอะมู่หลานเป็นเรื่องแรกมั้งที่แบบว่า เป็นเรื่องแรกที่ผมโตมากับเจ้าหญิงดิสนีย์เลยก็ว่าได้มู่หลานเนี่ยแหละมู่หลานแล้วก็ Beauty and the Beast นะครับผมก็คือเจ้าหญิงส่วนใหญ่ที่ผมดูในดิสนีย์อ่ะ คือเจ้าหญิงทุกคนอ่ะผมชอบหมดเลยนะแล้วผมก็เติบโตมาพร้อมกับเหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับผมแต่มู่หลานกูอ่ะ <laughs> มู่หลานกูไม่มีมูชูกูละเศร้าเลย โคตรเศร้าเลยไม่มีมู่หลานนะครับผมแต่ก็ นะ เอาไงได้ มันไม่มีมูชูมันไม่มีมูชูให้กูดูอ่ะก็ช่างเถอะไม่เป็นไรหรอก ต่อไปก็ มีใครอีกนะ live action 1 2 3 4 5 คูเอล่า 101 Dalmatian อันนี้ผมก็โตมานะครับผมแต่เป็นการเล่าผ่านคูเอล่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของ 101 Dalmatian คือ 101 Dalmatian อ่ะเคยทำเป็น live action มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะก่อนยุคแบบดิจิตอลเราตอนนี้นะครับผมนะฮะ ก่อนที่มันจะไฮเทคและล้ำสมัยขนาดนี้นะครับผม ก็ถือว่า คูเอล่าในฉบับเอาอะไรนะเอมมาสโตน ที่ รับบทแสดงในเรื่อง อะไรนะ Suicide Squad อ่ะคนนั้นอ่ะมาเป็นคูเอล่าก็ถือว่าตรงคอนเซปต์นะเป็นแบบว่าดีดีโคตรๆยกนิ้วให้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบดีมากๆนะครับผม ที่กล่าววันนี้เกือบดีหมดทุกอย่างแล้วก็มาถึง2อันสุดท้ายนั่นก็คือ The Little Mermaid Little Mermaid กูแม่งไม่ได้เป็นตามอย่างที่คาดฝังไว้ โอเคเป็นคนผิวสีมีผมสีแดงโอเคตรงคอนเซปต์อยู่อย่างนึงก็คือผมมึงแดงอ่ะ <laughs> แต่ไม่ตรงอยู่อย่างนึงก็คือคนเอาคนแอฟริกันมาทำไมอ่ะ คือแบบชาวอเมริกาแอฟริกันมาทำไมเพื่อผมไม่ได้จะเหยียด ที่เล่ามาจนถึงตอนนี้นะผมไม่ได้เหยียดอะไรเลยแต่ผมสงสัยอยู่อย่างนึงก็คือคุณจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคุณได้ถามความเห็น ของแบบอะไรนะแฟนคลับดิสนีย์กันหรือยังที่กูเติบโตมาเนี่ยแล้วมึงก็ทำให้ฝันกูสลายแล้วกูกลับไปมองแอเรียลครั้งเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ บอกเลยนะครับผมกล้าพูดในหน้าที่นี้เลยก็คือต่อให้มันเป็นหนังลงใน Disney Plus Hotstar ผมก็ไม่เคยคิดจะไปเปิดดูเลยด้วยซ้ำแบบแค่ trailer ก็ทำให้กูก็แบบโอ้แม่เจ้ามึงทำอะไรเนี่ย คือมันไม่น่าดูแล้วอ่ะมึงไปดูการ์ตูนเหมือนเดิมดีกว่านะครับผมมู่หลานก็เหมือนกันกลับไปดู2ภาคแรกอ่ะ <laughs> ก็คือแบบ มันไม่ควรจะเป็น woke อ่ะแล้วไม่ควรที่จะแบบ ดิสนีย์ นะครับผมถามคนดูนะครับผมไม่ใช่ว่ามึงรวยแล้วมึงแบบคือมีอิทธิพลก็จริงอ่ะแต่มึงไม่ใช่ว่ามึงจะทำอะไรก็แบบเฮ้ยฉันจะเอาอย่างเงี้ยฉันเชื่อว่าคนดูจะดู อย่าเพิ่งคิดอะไรอย่างนั้น อย่าเพิ่งคิดอะไรอย่างนั้น มึงรู้ได้ไงว่าคนเขาจะดู คนที่ดูมึงตอบโจทย์ตลาดกับกลุ่มเป้าหมายแบบไม่ถูกต้องอ่ะ นะ เอาบอกตามตรงนะดิสนีย์ถ้า มึงต้องการคนที่แบบ สนใจเป็นทางด้านธุรกิจจริงๆนะมึงมาจ้างกูดีกว่าไหม <laughs> มึงมาจ้างกูดีกว่าเพราะกูเป็นหนึ่งในแฟนคลับที่กูรู้ว่าแฟนคลับอ่ะเขาต้องการอะไรและเขาต้องการอะไรจริงๆ เขาต้องการอะไรเขาต้องอยากได้อะไรเขาอยากดูอะไรเขาอยากเสพอะไรกัน ไม่ได้ทำแบบนี้เอาตัวละครแบบโอ้นักแสดงคน เชื้อสายแบบนี้มาโอ้จบแล้วไอ้เหี้ย คือหัวจะปวดอะแล้วถามว่าผมไปดูไหมเฮ้อไม่กูไปดูเรื่องอื่นดีกว่ากูไปดูอะไรนะค่ายอื่นดีกว่ามาดูค่ายเนี้ย <laughs> คือแบบปวดหัวถ้าดิสนีย์ทำอะไรที่แบบว่ามันไม่ใช่เจ้าหญิงดิสนีย์ที่แบบมันไม่ตรงคอนเซปต์ก็ตามเถอะ กูก็จะไปดูอยู่นะก็ไปสนับสนุนอยู่ ของดิสนีย์นะแต่เริ่มหลังๆแล้วกูเริ่มไม่อยากจะสนับสนุนแล้วกูอยากจะถอดแพลตฟอร์ม Disney Plus เลยด้วยซ้ำอ่ะแต่มาติดอยู่ตรงที่ว่ายังมี Star Wars อยู่ว่า Star Wars ยังค้ำจุนค้ำคองอยู่นะดิสนีย์ ถ้าไม่มีอาโซกาทาโน่นี่กูไม่อยากดูแล้วนะ <laughs> ใน Disney Plus อ่ะแต่มึงต้องขอบคุณ Star Wars เลยด้วยซ้ำไป โอเคนอกเรื่องแล้วก็เนื้อ ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะที่ผมเล่ามาทั้งหมดที่ระบายมาทั้งหมดนี้ก็คือมันเป็นความในใจของผมก็คือแบบว่าดิสนีย์มัน woke เกินไปลดลงหน่อยถามเหมือนกับค่ายหนังเหมือนกับ โซนิกอ่ะที่แบบว่า โมเดลที่เปิดมาครั้งแรกๆอ่ะแม่งไม่ผ่านแล้วแม่งก็ต้องมาทำ ต้องมา renovate ใหม่เพื่อเอาใจแฟนคลับอย่างเงี้ย เขาอะยอมลงทุนเพื่อที่จะแก้ไขเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนให้เอาใจ แฟนคลับ แฟนคลับสายเนี้ยสายตัวละครนี้เลยอ่ะ แต่สิ่งที่คุณทำณตอนนี้นะครับผมไม่ได้ทำและไม่ได้แก้ไขไม่ได้สนใจอะไรพวกกูเลยนะครับผมนะฮะก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมที่อยากจะมาบ่นแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับ ของค่ายดิสนีย์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาฟังแล้วก็มาดูด้วยกันนะครับผมถ้าใครไม่ชอบหรือยังไงก็ เรื่องของคุณครับแต่ที่แน่ๆที่ผมกล่าวมานี่คือความคิดเห็นของผมทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการวิจารณ์ของค่ายดิสนีย์หรือการเล่าเรื่องใหม่ๆนะครับผมจากช่องของเรานะครับผม ก็ ถ้าใครอยากสนับสนุนให้ช่องเรายังเดินหน้าต่อไปโดยที่เราจะไม่โดนตัดหรือเราโดนหน่วยสวาทบุกเข้ามาลากตัวผมออกไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมโดเนททั้งผ่านพร้อมเพย์แล้วก็ True Money Wallet ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นค่ามาม่าแล้วก็ค่าเลี้ยงชีพของผมตลอดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอพลังจงสถิตอยู่กับพวกท่านตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย